บ ก็เคยได้ยินใครใครเขาพูดกัน ใจความสำคัญของคำว่าความรัก เป็นเรื่องยากเกินเข้าใจ รักคืออะไร ไม่มีใครตอบได้เลย ทุกครั้งที่เจออะไรคล้ายๆกัน กับสิ่งที่มันเรียกมันว่าความรัก ก็จะยากเกินเข้าใจ รักคืออะไร ยิ่งตามหาเหมือนยิ่งห่างไกล แต่วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เจอคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยนะครับ ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดนั้น ที่วันนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ เชื่อในรักที่ฉันมี เพราะเธอคนดี ขอบคุณที่จับมือฉันอยู่ทุกทีมาแต่วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ ว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอเธอมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย โอ้ ก็รักไม่ยากเลย โอ้ ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เเมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยไม่เคยจะเข้าใจว่าคำที่ว่ารักมันคืออะไร แต่ฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตอนที่เธอได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ไงมาทำให้ทุกวันมันพิเศษจนฉันไม่อยากปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอมาเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย สวัสดีครับผมออฟโรดนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ 22 ปี NINETEN นะครับผมก็ครบรอบวันนี้ได้กลับมาอีกครั้งก็เพลงที่เพิ่งฟังกันไปนะครับเป็นเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของผมเองชื่อเพลงว่าง่ายๆนะครับผมก็ ถ้าใครได้ฟังวันนี้ก็ไปเปิดฟังกันย้อนหลังได้นะครับใน YouTube นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมพา partner ผมมาด้วย เขาแบบฉายาของเขาคือเสียงทรงพลังเป็นน้องมุ เป็นน้องมุน้องมุนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญน้องมุขึ้นมาบนเวทีหน่อยครับ
โห พี่แต่งตัวมาเท่ขนาดนี้
โอ้โห
สวัสดีครับ โห มวลมหาประชาชนเยอะมากเลยครับ
จริง
ร้อนไหมครับผมเอาพัดลมมาขายข้างหน้านะครับ ตัวละ500ฮะ
โอ้โห
กลัวมาแล้วไม่ได้อะไรไง
อ๋อ
เอาของมาขายเลย
ก็ กลัวเขาเป็นลมใช่ไหมอากาศมันร้อน
จริงแต่ถ้าฉีดน้ำหอมเราคือหอมเลย
อ๋อ
ทายอิน
อุ๊ยก่อนไปน้ำหอมเดี๋ยวขายก่อนเราเล่นอะไรมาเพิ่งจบไปนะเรื่องอะไรนะ
เล่นเกม อ๋อ เรามีซีรีส์นะครับใครดูแล้วบ้างฮะเรื่องอะไรฮะ เซนจูรี่ ปาฏิหาริย์รักร้อย หูเก่งมาก
เก่งมากจริงๆมีดูย้อนหลังนะครับผมก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่
วัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามดูย้อนหลังได้ที่วัน เก่งว่ะเก่งมากนะตบมือให้ตัวเอง
เก่งมากเมื่อกี้ผมเปิดเพลงง่ายๆไปแล้วเขาบอกว่าเมื่อเจอคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย แต่ว่าวันนี้
ครับ
ก็จะมีเพลงของพี่ต้าอู่เหมือนกันเดี๋ยวขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ต้าอู่ต่อเลยนะครับผม
ก็เป็นเพลงที่แบบว่า เพลงแอบรักนะครับ
ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ฉันต้องกลั้นใจเท่าไหร ก็ฉันไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันว่าไง ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป เผลอทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ全心全意爱你全心全意爱你ช่วยกันว่า ที่อารักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาไป เธอทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหวอย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ถ้าวันหนึ่งที่ได้รู้ ถ้าฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปลืมเก็บรักไว้ข้างใน เธออย่ากอดอย่าเลยได้ไหม ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นได้ไหม หากเขาเผลอ ไป แล้วทำอะไรให้เธอรู้ เป็นได้ไหม ถ้าก็ซ่อนไว้ไม่ไหว เธอสั่นไหมที่สายตามันบอกว่ารักเธอ 全心全意爱你。全心全意爱你。
คือไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกที่แอบรักนะฮะ เลยลองร้องแบบแอบรักดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีใครแอบรักต้าห์อู๋ออฟโรดบ้างไหมฮะ จริงหรือเปล่า แล้วพี่สื่อไม่รักผมแล้วครับ ไม่งอนเหรอ แล้วมีใครรักต้าห์อู๋ออฟโรดบ้างไหมฮะ ขอบคุณนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับ ก็ในงานวันสนั่นจอก็จะมีโรดแมปให้ทุกคนได้เห็นว่าในปีหน้า จะมีอะไรต่อไปนะครับ ก็ฝากซีรีส์ Century of Love ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ยังไม่หมดนะครับ ยังมีน้องบูมแล้วก็น้องสุดที่รักของผมเนี่ย วันนี้เขามีเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วย ขอเสียงให้น้องบูมหน่อยได้ไหมครับ บ๊ายบาย